ที่ดินโฉนดครุฑแดงราคาถูก อยู่ห่างตัวเมืองไม่เกิน 15 นาที วิวภูเขาสวยๆ ฉ่ำๆ ที่นี่ตำบลนาดินดำ อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับกิจศิริ Property and Leasing วันนี้มาบริการกันอีกแล้วครับผม วันนี้ครับเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับนำมาแบ่งขายแปลงเล็กๆครับ เลขที่โฉนดครับ 39948 ก็คือเป็นโฉนดใบนี้เลยนะครับ 39948 ตำบลนาดินดำ อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลยนะครับผม เป็นที่ดินที่อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองเนี่ยไม่เกิน 15 นาทีนะฮะ ถ้าจากตลาดสดเทศบาลเลยเนี่ยไม่เกิน 10-15 นาทีนะครับ แล้วเราก็เริ่มต้นแบ่งแปลงเนี่ยแปลงละ 1 ไร่เท่านั้นนะครับ ราคาเริ่มต้นแปลงหนึ่งก็แค่ 220,000 เท่านั้นครับ มีแค่ 9 แปลงครับทั้งโครงการหมดแล้วหมดเลยครับเพื่อนๆ ที่ดินครับตั้งอยู่ที่บ้านห้วยลึก หมู่ 12 ตำบลนาดินดำ อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย อยู่ห่างจากถนนเส้นหลักนะครับ เส้นเลยนาด้วงเนี่ยแค่ 800 เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่ห่างจากวงเวียนน้ำพุของถนนนกแก้ว ซึ่งอยู่ใจกลางของตัวเมืองเลยเนี่ยไม่เกิน 15 นาทีนะครับ สถานที่ใกล้เคียงที่สำคัญนะครับ ที่ดินของเรานะครับอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักเลยครับ เส้นเลยนาด้วงเนี่ยประมาณ 800 เมตร ก็คือเข้าซอยมานิดเดียวนะครับ อยู่ห่างจากปากซอยครับที่จะเข้าสู่หมู่บ้านนาดินดำเนี่ยก็ประมาณ 800 เมตร ป้อมตำรวจนาดินดำครับ 800 เมตร เสาไฟฟ้าของหลวงนะครับ จุดที่มีการใช้ไฟฟ้าเนี่ยประมาณ 800 เมตร สำนักงานเทศบาลนาดินดำครับ 2 กิโลเมตร สี่แยกบ้านไร่ทามครับ 3 กิโลเมตร อุทยานนะครับภูบอบิด 8 กิโลเมตร ตลาดสดเทศบาลเลย 12 กิโลเมตร วงเวียนน้ำพุนะครับตรงถนนนกแก้วเนี่ย 13 กิโลเมตร โรงพยาบาลเลยครับ 13 กิโลเมตร ศาลากลางจังหวัดเลยครับ 13 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างครับว่ารูปแบบของแปลงเนี่ยนะครับ แล้วก็ราคาแต่ละแปลงเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะครับ ขายกันยังไงบ้างนี่ครับสำหรับผังโครงการนะครับ อย่างที่เรียนแจ้งไปแล้วนะครับว่าทั้งโครงการนะครับมีแค่ 9 แปลงนะครับ หมดแล้วคือหมดเลยไม่มีอีกแล้ว แล้วก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้ทำแบบนี้อีกไหม เพราะหลาย ๆ ท่านครับที่มีความสนจิตสนใจเกี่ยวกับที่ดินนะครับที่เป็นโฉนดนะครับ ย้ำว่าเป็นโฉนดที่อำเภอเมืองเลยเนี่ย หลายท่านคงจะเคยหามาพอสมควรแล้วแหละ และท่านก็น่าจะรู้เลยแหละว่าราคามันไม่มีแบบนี้แน่นอนนะครับ อันนี้เรา confirm การันตีให้เลยนะครับ ของเราแบ่งขายนะครับ เริ่มต้นเนื้อที่ 1 ไร่เท่านั้นนะครับ แล้วราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่ 220,000 บาท ซึ่งถือว่าถูกมากๆนะครับ มาดูกันครับที่แปลงที่ 1 ครับ แปลงที่ 1 ครับ 250,000 บาทนะครับ แปลงที่ 2 ครับ 250,000 บาท แปลงที่ 3 250,000 บาท แปลงที่ 4 250,000 บาท แปลงที่ 5 220,000 บาท แปลงที่ 6 230,000 บาท แปลงที่ 7 230,000 บาท แปลงที่ 8 230,000 บาท และแปลงสุดท้ายครับแปลงที่ 9 เนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวา ขายไปเลยครับที่ราคา 400,000 บาทเท่านั้น แปลงที่ 9 นี้จะคุ้มสุดเลย ส่วนแปลงที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ เนื้อที่เป๊ะเลยครับ แปลงละ 1 ไร่ แบ่งแปลงอย่างสวยนะครับ ทุกแปลงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทุกแปลงสวยมากนะครับ
Okay.
เราแบ่งแบบมืออาชีพเลย ส่วนถนนในโครงการครับ ถนนในโครงการครับกว้างถึง 6 เมตร ซึ่ง 6 เมตรเนี่ยนะฮะรถ 6 ล้อนี่ขับสวนกันได้สบาย แล้วก็พิเศษสุดๆครับสำหรับแปลงที่ 9 ครับผมแถมให้เลยครับต้นมะขามนะฮะมันจะมีทั้งพันธุ์สีชมพูนะครับแล้วก็พันธุ์สีทอง ซึ่งอายุมะขามแต่ละต้นเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า 10 ปีแน่นอนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเก็บผลผลิตได้เลยนะครับแถมให้เลยทั้งหมดเนี่ย20 ต้นนะฮะแล้วแปลงที่9เนี่ยครับก็เป็นแปลงที่อยู่บนเนินเขานะตัวแปลงจะอยู่สูงกว่าเพื่อนเขา นะครับและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับราคาที่ได้แจ้งไปแล้วทั้งหมดเนี่ยคือฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์นะฮะฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นตอนที่เราไปโอนกรรมสิทธิ์กันไม่ว่าจะเป็น ค่าธรรมเนียมค่าภาษีค่าแบ่งแยกค่าอะไรก็ช่างนะฮะที่เกิดขึ้นนะวันโอนเนี่ยนะท่านไม่ต้อง จ่ายอะไรเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่ว่าเรานะครับจะตกลงกันจบแปลงไหนราคาไหนเนี่ยฮะจ่ายแค่นั้นพอครับไม่ต้องเพิ่มอะไรสักบาทเดียวไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงแน่นอนนะครับ
Okay.
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับโครงการนี้เหมาะที่จะไปใช้ประโยชน์ด้านใดบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับเหมาะที่จะเป็นที่ดินเพื่อการเกษตร เพราะว่าพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยนะฮะเขาปลูกอ้อยกันนะฮะปลูกยางพาราปลูกข้าวโพดนะฮะประโยชน์การใช้สอยถัดมานะครับก็คือเหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนเกษตรนะครับพวกบ้านพักตากอากาศเอ่ยนะครับบ้านสวนวัยเกษียณเพราะด้วยราคาที่มันถูกแสนถูกเนี่ยทำให้เราเหลือเงินไว้สร้างบ้านหลังเล็กๆได้การใช้ประโยชน์ในลำดับถัดมานะครับเหมาะนะครับที่จะทำเขาเรียกว่าซื้อมาเพื่อเก็งกำไรนะครับเพราะว่านะครับที่สำคัญมากๆเลยคือที่ดินด้วยความที่เป็นโฉนดเนี่ยนะฮะ แล้วโฉนดครุฑแดงในเมืองเลยเนี่ยราคาสูงมากถ้าจะมีคนมาแบ่งขายลักษณะเดียวกันเนี่ยผมกล้า confirm กล้าการันตีเลยนะว่าราคาสูงกว่าของผมแน่นอนเดินทางก็สะดวกมากนะครับถือว่าถูกมากๆครับถูกกว่าทุกเจ้านะครับแถวนี้เลย
Okay.
<laughs> ถ้าถือได้สัก3ปีหรือสัก3ปีถึง5ปีเนี่ยราคาอาจจะก้าวกระโดดไปได้ถึง2เท่าเลยก็เป็นได้ครับผมเอาล่ะครับสำหรับท่านที่สนจิตสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 0996739585 หรือจะเป็น ID Line ครับกิตสิริ_2014 หรือว่าจะทักแชทเพจ Facebook ของเราก็ได้นะครับชื่อเพจว่ากิตสิริ Property and Leasing นะฮะพิมพ์เป็นภาษาไทยในช่องค้นหาของ Facebook ได้เลยหรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นchannel ใน YouTube ครับชื่อ channel ครับกิตสิริ Property and Leasing นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆรวมถึงคลิป การรีวิวการทำงานก่อนหน้านี้หลายสิบหลายร้อยงานเลยก็ว่าได้นะฮะเข้าไปรับชมกันได้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับสำหรับท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จนกระทั่งจบแล้วครับผมคุณกิตเจ้าของโครงการครับขออำนวยอวยชัยนะครับให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญนะครับคาดหวังสิ่งไหนประการใดขอให้สุขสมใจทุกประการทั้งปวงเลยครับบ๊ายบาย
Okay.